ฝนตกแล้วครับ
พ่อเนี่ยเหรอ รู้แล้วผม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ตา เริ่มหายแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งพอดี เข้ารอบนะ จริงๆแล้วมันอาทิตย์กว่าๆนะ แต่ผมไปหาหมอเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะ ที่ไปล้างตาไปหาหมอนะครับ วันนี้ก็เข้ารอบอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะ เริ่มจะหายแล้ว วันนี้ก็มีเมนูมาฝากนะครับ เป็นเมนูที่หากินยากนะครับ ก็แต่ไม่บอกนะว่าเป็นอะไรนะ ให้ทายกันมานะครับ นี่นะ ผัดเผ็ดนะครับ แล้วก็มีต้มด้วยนะครับ มีผักนะครับ ผักบุ้งสดๆนะครับ แล้วก็ยอดมะม่วงหิมพานต์นะ ยอดม่วงเล็ดล้อครับ นี่นะครับ ก็ฝนตกนะครับ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับ ที่ไหนตกบ้างนะ แต่นี่มันก็เริ่มจะหายแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมัวๆอยู่นิดนึง มันตามันยังบวมๆอยู่นิดนึงนะเป็นการขยะเข้าตานะ แล้วก็ติดเชื้อแบบหนักมากนะ ที่หมอบอก ก็กินยาที่โรงพยาบาลให้มาจนหมดเลยนะ แล้วก็หยอดตา มีทั้งยาหยอดยาป้าย ก่อนทานข้าวนะครับ ก็น้ำครึ่งขวด มาทานด้วยกัน ขอบคุณน้องบีนะ น้องบีกับน้องต้อมนะ ที่เอามาให้นะ เอามาฝากนะครับ ขอบคุณมากนะ นี่ครับ อร่อยอ่ะ แม่แกงให้ ไม่ได้แกงเอง พอดี เจ็บตา บอกแม่ช่วยแกงให้หน่อย
มันเก็บยาวเลยโว้ยตรงนี้โว้ย
ผักบุ้งนะบำรุงสายตา ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะดวงตานะครับ เป็นอะไรที่ สำคัญมาก คือ เวลาเป็นแล้วเนี่ยมันจะหายยากนะครับแล้วก็ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยอักเสบติดเชื้อเนี่ยตาบอดเลยนะครับ โชคดีนะผมทานลูทิเนส ด้วยนะครับนี่ยอดมะม่วงหิมพานต์นะยอดม่วงเลยล้อครับ ครับ เมื่อวานใครโชคดีกันบ้างนะครับ606ผมเนี่ย ซื้อใกล้เคียงที่สุดเลยเฉียด ซื้อ282เฉียดสุดๆเลย ฝนตกแล้วนะครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะ ยังดียังมีแสงให้ อันนี้ แม่ก็จะแกงใส่ทั้งพริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ลูกโดดนะ ลูกโดดก็คือพริกสดนะ ฝนตก คิดถึงทุกคนนะไม่ได้ทำคลิปมา2 วันแล้วเราไม่ไหว อ๋อ ก็ พัก สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะครับก็อย่าลืมทานน้ำกันเยอะๆนะดื่มน้ำกันเยอะๆเพราะว่า น้ำเนี่ยเป็น ปัจจัยสำคัญนะที่ร่างกายต้องการนะ แล้วก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยในระบบต่างๆของร่างกายนะ ภูมิต้านทานจะดีหรือไม่ดีนะ ระบบขับถ่ายจะดีหรือไม่ดีเนี่ย อยู่ที่เราดื่มน้ำนะ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเนี่ย ระบบต่างๆในร่างกายก็จะรวนหมดนะครับ แล้วก็พยายามดื่มน้ำแล้วก็เพิ่มค่าน้ำนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะ อย่าให้ต่ำกว่า 55% นะครับ มาครับ ทานข้าวด้วยกัน ร้อยครับ <laughs> ฝนตกอะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย